อุ้ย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 เกาตูด <laughs>
เหนียว
แล้วไปดมอีกน่าเกลียด
เขายอดสำอาง เอ็นดูอ่ะ อ่ะล้าง
ไม่ได้นะ
ล้างได้แล้วลูก อยู่นี่ เอ็งหาสบู่ก้อนนี้อยู่ใช่ไหม <laughs> พอแล้วเดี๋ยวมันหมดนะไม่มีใช้วันหลังนะลูกใช้เยอะอ่ะ ความบันไดครับความบันได
ไอ้ที่ก็จะไปค่ะ
พอแล้วนะ มันหมดแล้วเราต้องทำยังไงมันไม่มีขายนะลูก หอมแล้ว ล้างเยอะๆล้างนานๆหน่อยถกแขนเสื้อดีๆ เออ ล้างนานๆหน่อยให้ฟองเนี่ยฟองยังอยู่เลยที่มือเนี่ยดูดิ เฮ้ยเฮ้ยระวังแขนเสื้อ ไป
เขาไหนได้ไหมไม่ได้
เอ็งพูดกับใครอ่ะ
ไม่ได้
วันนี้พูดเหมือนใครนะไม่ไม่ไม่เหมือนน้องเลยนะ
น้อง
ฮะ
เป็นน้องค่ายอ่ะ
น้องเขาทำไมนะเขาพูดว่าไงนะน้องทีเจวันเนี้ย เขาบอกว่าไง
เขาพูดไม่ไม่
ไหนทำเสียงเหมือนน้องเขาดิ น้องเขาพูดยังไง ที่เขาไม่ให้ Tyga กลับบ้านอ่ะ เขาบอกไทก้าว่าอะไร
ไม่อยากพูดให้ดู
เฮ้ยพูดให้ฟังหน่อยดิ
ไม่ไม่
เออแค่นี้แหละไป
เอาไม่
แล้วทำไมเขาถึง ไม่ไม่ล่ะ
ก็เสร็จตรงนี้ก่อน
โอเคครับ ชอบเหม่อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่ผ้าเช็ดตัวไม่เอาไปเช็ดพื้นสิจ๊ะ เบบี
ไหนเช็ดเสร็จตรงนี้อ่ะ
มันผ้าเช็ดพื้นไป
เอาเอาเช็ดแบบตรงนี้
เอานิดเดียวพอนะ ทิชชู่ทิชชู่เออไป
เป็นก่อน เด็ก
อืมอืมดี สอนมาดีข้างบนด้วยข้างบนน่ะน่า ใช่เช็ดให้หมด อืมอ่าเอาขยะไปทิ้งเก่งมากลูก เก่งมาก พอแล้วจ้า พอแล้วจ้าเอาฉี่ไปเทด้วยเนี่ยไปให้เห็นนะ ฉี่ใครอ่ะ ฮะ
เป็นปลาตรงนี้
อ่า พอแล้วลูกเอาเอาไปทิ้งก่อนที่มันจะเป็นหยุยหยุยทิ้งขยะเร็ว มาแล้ว พอแล้วลูกกระดาษขาดหมดแล้ว หืมฉี่ใครเหลืองอ๋อยเลยเอาไปทิ้งดิ เฮ้ยเอาไปเทก่อนเบบี อ๋อ เฮ้ยระวังหกระวังหก เออโอเค ทำไมกดชักโครกเหรอ
ไม่กด
<laughs>